เป็นอะไรของเธอเนี่ย กูก็เหนื่อยแล้วนะพลอยเอ
ไปไป้ไปลุกลุกอะไรเหนื่อยก็ไม่นอนมานั่งทำไมอยู่ตรงนี้
ย
อะไร
ก็เหนื่อยมากูก็อยากนั่งกับเมีย นั่งกับเมียแล้วมึงก็อะไรของมึงวะ
กูไม่อยากนั่งด้วยอ่ะกูไม่อยากนั่งด้วยไม่อยากนั่งด้วย
อยากนั่งด้วยกูก็ไปแค่นั้น
ที่เอ็กทำอะไรพลอยก็จะไม่พอใจเอ็กทำอะไรพลอยก็จะหงุดหงิดทำอะไรก็ไม่พอใจไปซะทุกเรื่องหงุดหงิดใส่ไปซะหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเหตุผลที่พลอยคิดว่าพลอยจะมาทำคลิปนี้แกล้งเอ็กนะคะเพราะว่าพลอยรู้จักนิสัยเอ็กดีเวลาเขาเลิกงานอย่างเงี้ย
คนเหนื่อยๆเงี้ยทุกคนเขาก็จะชอบมาอ้อนเราอะอ้อนแบบว่าอยากให้พูดจาดีด้วยอยากให้นั่งกินข้าวด้วยหรืออยากแบบคืออยากให้ทำดีด้วยทำดีใส่อะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าวันไหนที่พลอยหงุดหงิดใส่เขาเงี้ยเขาก็จะยิ่งโมโหนะคะทุกคนเพราะว่าเอกอะเป็นคนชอบให้คนอะพูดจาดีใส่
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพลอยก็จะทำตัวไม่น่ารักใส่เอกค่ะพลอยก็จะวีนใส่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนแต่ละคลิปนะคะอาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมหรืออาจไม่ดีไม่สมควรหรืออะไรอย่างนี้นะคะทุกคนยังไงพลอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก็ต้องขอโทษไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนคลิปทุกคลิปพลอยตัดต่อมาเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้นนะคะอันไหนไม่ดีถ้าเกิดว่าเด็กดูอยู่อะไรอย่างนี้ก็อย่าทำตามนะคะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนพลอยอาจจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าพลอยคิดว่า ปกติแล้วเอ็กต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าแบบตอนนี้พลอยกำลังทำร้านกันอยู่นะคะจะเปิดร้านขายอะไรหรืออะไรยังไงจะเปิดร้านทำอะไรเดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จมันก็ยังจะรกๆอยู่นะคะทุกคนมันค่อนข้างที่จะสกปรกเพราะยังทำไม่เสร็จนะคะที่แบบพลอยชอบหายไปบ่อยๆก็คือแบบมาทำร้านนี่แหละคือตอนนี้เดี๋ยวเอ็กเริ่มงานมาเอ็กก็ต้องมาร้านมาดูร้านก่อนคือว่าเราอะทำกันเองทาสีนู่นทาสีนี่คือทำอะไรหลายๆอย่างทุกคนเดี๋ยวเอ็กอะจะมาอยู่ตรงนี้แหละเป็นที่ประจำเขานะคะยังไงก็เดี๋ยวไปรอเอ็กกันได้เลยค่ะพลอยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะทุกคน
1 hour later.
กูเหนื่อยจังเลย ที่รัก
อย่ายุ่ง
เอ้าอะไรเนี่ย นั่งด้วย เร็ว
ก็ไปนั่งที่อื่นไม่ได้หรือไง
ไป เอาแล้วเธอเป็นไรนั่งด้วยไม่ได้ไง
ก็เก้าอี้มีเยอะแยะไปเอามานั่ง
โอ้ โอ้
อ่ะแล้วไปนั่งที่อื่นไม่ได้ยังไงทำไมต้องมานั่งนี่ด้วย
ก็ทุกทีเขาก็นั่งตรงนี้แหละ
เอาก็ตอนนี้เขานั่งอยู่อ่ะก็ไปนั่งที่อื่นดิ
โอ้เธอแย่งเขานะเนี่ย
ไม่ได้แย่งคนมานั่งก่อนอ่ะแย่งที่ไหนอ่ะ
โอ้ช่างเถอะ
จะมานั่งอะไรอยู่นี่อ่ะอาบน้ำแล้วไปหาลงหานอนดิ หนาวจัดหรือไงใส่แขนยาวอ่ะ
แล้วเธออาบน้ำยัง
ยัง
เออแล้วเมื่อไหร่จะไปอาบ
แล้วทำไมเนี่ย จะยุ่งวุ่นวายอะไร อย่ามาซุอย่ามาซุ
อย่ามา
น
แล้วเธอเป็นอะไรของเธอวะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไร ฮะ พูดดีๆนะ คิดดีๆก่อนจะพูดอะ
คิดอะไร ไปนั่งไกลๆไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ไปอย่ามานั่งใกล้ไปนั่งไกลๆไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ไปอย่ามานั่งใกล้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตลก
เอาไป
อย่าทะลึ่งพลอย
อย่ามาโอ๊ยรำคาญเธอว่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นอนก็นอนฟุบโต๊ะอยู่
ก็เห็นนั่งแล้วมันหงุดหงิดก็ไปนอนในห้องดิ
เป็นไร
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
เธอเป็นอะไร
บอกว่าไปนั่งที่อื่น
ก็เขาจะนั่งตรงนี้
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นไปนั่งตรงนู้นเองลบ โอ้ยลบ
แล้วเธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ทำไม เอาเข้าไปนั่ง
โอ้ ยิ่งเหนื่อยๆอะมันเป็นประสาทเลยกูอีก
จะมานั่ง อย่ามานั่งมองหน้าไปนอนไปไปนอนไป
เธอเป็นบ้าอะไรมองหน้าก็ไม่ได้
อู้นั่งอย่างนี้ก็มองหน้ามานั่งที่เดิมนั่งตรงนี้ ไป นั่งที่เดิม ไปตรงโน้นไปนั่ง
อะไร
มันไม่มีที่พิงไป เร็ว
อะไรของเธอวะเนี่ย
แล้วก็ไปหานอนดิไปในห้องดิ ก็อยากมานั่งกับเธอ
อ๋อก็เขาเหนื่อยเขาก็อยากมานั่งกับเธอแล้วเธอก็เป็นบ้าอะไรของเธอวะ
เกี่ยวอะไรมานั่งด้วยแล้วมันหายเหนื่อยไง
เธอปากดีให้มากขอร้อง
ใครปากดี อย่าเยอะอย่าเยอะ
เออ เป็นไรเมนมาไง
โอ้ยอย่ามามองหน้าอย่างนี้ได้ป้าไม่ชอบเลยว่ะ
ทำไมอะมองแล้วทำไมอะ ฮะทำไม
ไม่ชอบ
แล้ว ทำไม
เฮ้ยอย่ามาพูดมากได้ป้ารำคาญนิดมากเลยอะ ทำงานมาเสร็จแล้วก็ไปนอนไปจะมาวุ่นวายทำไมเนี่ย
พูดอย่างนี้กูใช่ไหม
เออ
แล้วมึงอย่ามายุ่งกับกู
ไปไหน ไปไหน มานั่งที่เดิม
ไม่ต้องเสือก
ไปนั่งที่เดิมเขาจะเข้าห้อง
อะไรของมึงวะ
ไป
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูนะ
จะเข้าห้องไง
บ้า
เข้าห้องไปจะนั่งตรงนี้
กวนตีนแล้วพลอยกวนตีนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรของเธอเนี่ย กูก็เหนื่อยแล้วนะพลอยเอ
ไปลุกอะไรเหนื่อยก็ไปนอนจะมานั่งทำไมอยู่ตรงนี้
้ ย
อะไร
ก็เหนื่อยมากูก็อยากนั่งกับเมีย นั่งกับเมียแล้วมึงก็อะไรของมึง
ไม่อยากนั่งด้วยอ่ะ
อยากนั่งด้วยกูก็ไปแค่นั้น
1 hour later.
วะ
ไปนะมานั่งที่เดิม
ว่ากูจะไปนอนก็ให้กูมานั่งที่เดิมเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เป็นอะไรล่ะ ฮะเป็นอะไร
ประสาทแดกป้าถามจริง
ทำไมพูดจาไม่เพราะเลย
ไปหาหมอไหม
ทำไมพูดจาไม่เพราะถามหน่อย
ดูตัวเองดิ
ดูอะไรทำไมก็สวยก็สวย ถามว่าทำไมไม่ตอบ ทำไมต้องเสียงดังใส่เขาเอ๊ะ
โอ้ยพลอยหยุดเถอะขอร้องหยุดพูดเถอะ
ทำไมต้องเสียงดังทำไม ทำไม
อันนี้มันก็เหนื่อยพอแล้ว
ทำไมมันเหนื่อยอะไรเห็นหน้าเมียมันเหนื่อยบ้างไหม ฮะ
ไม่ได้เห็นหน้าเมียเหนื่อยเว้ย
แล้ว
แต่เธอมาทำให้เขาเหนื่อยขึ้น
ทำไม แล้วทำไมอ่ะ ทำไม หืม ทำไมต้องมาตะคอกทำไมเป็นอะไร
โอ้ยน่า
เป็นอะไรจะโอ้ยนอนอีกนานไหม
แล้วเธอเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมแล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จะ อะไรใส่เขาเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไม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 อ่ะทำไมก็ทำคลิปแกล้งอ่ะก็ทำคลิปแกล้งอ่ะ
หาเรื่อง
โอ้ยใครจะกล้า นะคะเอาคืนสำเร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้แค่แบบมาแค่แบบว่าเบาๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะที่รัก
เราก็รู้ว่าของจริงเป็นยังไง ไม่เคยเข็ดเลยใช่ไหม
ก็มาดิครับกลัวที่ไหนอ่ะทุกคน ถ้าใครนะคะอยากให้พลอยแกล้งเอ็กเรื่องอะไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะคะวันนี้ดึกมากแล้วนะคะขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน
ไปนอนได้ยังล่ะ ฮะ
ไป
ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวตอนนี้ไป
มาละ จุ๊บแก้มก่อนได้ปะจุ๊บแก้มก่อนได้ปะจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มจุ๊บเขา
บ๊ายบาย จุ๊บ